สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักหน่วยบนนะครับเทียบชนสองสูตรนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับงวดที่ผ่านมาก็ลงสูตรให้ไม่ถูกนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรใหม่นะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับผมสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนก็มาลุ้นกันอีกทีนะครับว่าหลักหน่วยบนที่ผมเลือกมานะครับ มันจะเข้าหรือเปล่านะครับผมมาดูวิธีการคำนวณทั้งสองสูตรนะครับสูตรแรกจะใช้หลักหมื่นนะครับบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่สองบวกหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่สอง สองครั้งนะครับบวกสิบท้ายครั้งที่สอง สามครั้งแล้วก็บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองบวกสี่คงที่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่และบวกสี่มีตัวเลขสองตัวนะครับส่วนสูตรที่สองก็ใช้หลักหมื่นนะครับบวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับ บวกร้อยหน้าครั้งที่สอง สี่ครั้งแล้วก็บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกสี่คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกห้า มาดูสถิติย้อนหลังที่ทำไว้นะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกหกศูนย์ห้านะครับสูตรที่หนึ่งคำนวณได้หนึ่งห้าสูตรที่สองคำนวณได้ห้าศูนย์ ก็จะมีเลขห้า ที่เหมือนกันนะครับดังนั้นมันก็จะได้เลขห้าเป็นตัวเด่น ผลรางวัลนะครับมันออก หกศูนย์ห้านะครับ เลขห้าตัวนี้ก็มาในตำแหน่ง หน่วยบนนะครับ ก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมานะครับหกศูนย์กับศูนย์ห้า มีเลขศูนย์ ที่ตรงกันนะครับดังนั้น จะได้ เลขศูนย์เป็นตัวเด่น ผลรางวัลออกห้าสามศูนย์นะครับเลขศูนย์ เข้าในหน่วยบน ถูกเป็นงวดที่สองนะครับ งวดถัดมานะครับสามเจ็ดกับสามแปด มีเลขสาม ที่เหมือนกัน ดังนั้นงวดนี้ก็ได้เลขสาม เป็นตัวชนนะครับ ผลรางวัลออกสี่ห้าสามนะครับเลขสาม มาในตำแหน่งหน่วยบนก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมานะครับสองหกกับสองเจ็ด มีเลขสอง ที่ตรงกัน ดังนั้นได้เลขสองเป็นเลขเด่นตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลออก เจ็ดแปดสองนะครับเลขสอง ก็เข้าในตำแหน่งหน่วยบน ก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมาครับแปดสองกับสามแปด มีเลขแปด ที่เหมือนกันนะครับ ได้เลขแปด ผลรางวัลออก สี่เจ็ดแปด นะครับ เลขแปด ก็เข้าในตำแหน่งหน่วยบนนะครับ ก็ถูกต้อง งวดถัดมานะครับ แปดสอง กับ สองเจ็ด มีเลขสอง ที่เหมือนกันนะครับ ก็จะได้เลขสอง เป็นตัวเด่นตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลออก แปดหนึ่งสอง เลขสอง มาในตำแหน่งหน่วยบนนะครับ งวดถัดมานะครับ สองหก กับ เจ็ดสอง มีเลขสอง ที่เหมือนกันนะครับ ได้เลขสอง ตัวเดียว ผลรางวัลนะครับ ออก สอง สองศูนย์สอง นะครับ เลขสองนะครับ ก็เข้าที่หน่วยบนก็ถูกต้องนะครับ แล้วก็งวดถัดมานะครับ หกศูนย์ กับ หนึ่งหก มีเลขหก ที่เหมือนกันนะครับ ก็จะได้เลขหกตัวเดียว ผลรางวัลออก สี่สี่หก นะครับ เลขหก มาในตำแหน่ง หน่วยบนนะครับ ก็ถูกต้อง แล้วก็มาถึงงวดล่าสุดนะครับ เจ็ดหนึ่ง กับ หนึ่งหก มีเลขหนึ่ง ที่เหมือนกันนะครับ ได้เลขหนึ่งตัวเดียว ผลรางวัลออก เก้าห้าหนึ่ง นะครับ เลขหนึ่งมาในตำแหน่งหน่วยบน ถูกต้องนะครับ คราวนี้มาดูแนวทางงวดใหม่นะครับ ว่าทั้งสองสูตรจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ มาดูสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับ สูตรที่หนึ่ง ใช้หลักหมื่นนะครับ เลขสี่ บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่สอง สอง ครั้งที่สอง หนึ่งครั้งนะครับ เลขห้า บวกร้อยหน้า บวกร้อยท้ายนะครับ บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขศูนย์ บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งเลขหนึ่ง บวกร้อยท้ายครั้งที่สอง สองครั้งนะครับ สามบวกสามได้หก บวกสิบท้ายครั้งที่สอง สามครั้ง สามสี่สิบสอง แล้วบวกหน่วยท้ายครั้งที่สองเลขเก้า ตำแหน่งสุดท้ายบวกสี่ บวกสี่ คงที่ สี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบ สิบบวกหกได้สิบหก สิบหกนะครับ บวกสิบสองเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปด บวกเก้านะครับ สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด มาบวกอีกสี่ สี่สิบเอ็ด ได้เลขหนึ่ง เป็นตัวเด่นตัวแรก หนึ่งเนี่ย สูตรนี้มันต้องบวกสี่ หนึ่งบวกสี่ ได้ห้า สูตรแรกได้หนึ่งกับห้านะครับ หนึ่ง กับห้า ถ้าเราดูสูตรเดียวเราอาจจะเลือกไม่ถูกนะครับ ไม่รู้จะเอาหนึ่งหรือจะเอาห้าดี มาดูสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองใช้หลักหมื่นเลขสี่ตัวเดิมนะครับ แล้วบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง เลขเก้า บวกสิบหน้า ครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง บวกร้อยหน้าครั้งที่สอง สี่ครั้งนะครับ สามบวกสี่ได้สิบสองนะครับ บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขศูนย์ บวก หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขเก้า สูตรนี้บวกสี่คงที่เหมือนกันนะครับ สี่บวกเก้านะครับได้สิบสาม สิบสามบวกสองได้สิบห้า สิบห้าบวกสิบสองเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด บวกเก้า สามสิบหก สามสิบหกบวกสี่ สี่สิบ ได้เลขศูนย์เป็นตัวเด่นตัวแรกสูตรนี้บวกห้า ศูนย์บวกห้าก็ได้ห้านะครับ ดังนั้นมันจะได้ศูนย์ ได้ห้า เพราะสูตรมันตัวเลขบวกกันต่างกันแค่แต้มเดียวนะครับ สูตรนี้บวกสี่บวกสี่คงที่เหมือนกันนะครับ บวกสี่คงที่เหมือนกันนี่ก็บวกสี่แต่สูตรแรกจะบวกสี่แต้ม สูตรที่สองจะบวกห้าแต้มนะครับ นะครับมันก็เลย ต่างกันแค่แต้มเดียวนะครับ หนึ่งห้ากับศูนย์ห้า ตัวเลขที่ชนนะครับที่ชนเลขห้า แต่ไม่รู้จะเป็นที่ตัวที่จะมาในวัน ที่สิบหกนี้ไหมนะครับ ก็ฝากเอาไว้ให้เป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับ คือเลขห้าเนี่ยเป็นเลขที่ผมชอบนะคือผมชอบเลขห้า มีเลขห้ากับเลขเจ็ดนะครับที่เป็นตัวเด่นในตำแหน่ง หน่วยบนนะครับ แต่ก็ไม่รู้จะเป็นตัวไหนนะผมบอกแค่นี้แหละ มีห้ากับเจ็ด ที่เป็นตัวเด่น ในหน่วยบน สูตรมันก็มี ทั้งสองตัวเนาะในชุดสามตัวบนที่ผมลงให้ มันก็จะมี ทั้งเลขห้า มีทั้งเลขเจ็ด ดังนั้นท่านผู้ชมต้อง เลือกดูเนาะนี่นะครับ หลักหน่วยเนี่ยมันจะมีทั้งห้าสูตรนี้ได้ห้าเจ็ด นะครับ มันมีห้ากับเจ็ดที่เด่นในตำแหน่งหน่วยบนนะครับ แต่สูตรที่ผมลงให้นี่มีแต่เลขห้าทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่รู้จะเป็นตัวที่จะมาหรือเปล่าหรือมันจะออกเลขเจ็ด ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับมันมีอยู่สองตัวนะครับไม่รู้จะเป็นตัวไหน ดังนั้นท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับไปเทียบกับสูตรหลักหน่วยบน ของท่านผู้ชมดูนะครับว่ามันตรงกันหรือเปล่านะครับ ถ้าชอบค่อยนำไปเป็นแนวทางถ้าไม่ชอบผ่านไปก่อนนะครับ เพราะตัวเลขมันจะออกตัวไหนนี่ไม่มีใครทราบนะครับ ต้องไปรอดูในวันที่สลากออกถึงจะรู้คำตอบและสูตรนี้ผมก็เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ งวดก่อนไม่มีนะสูตรนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ คลิปหน้านะครับจะลงสูตรไหนให้ก็รอติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับ สวัสดีครับ